ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ หก เจ็ด หก อัตตรักขิตะ แปลว่าผู้มีตนอันรักษาแล้ว หรือผู้รักษาตน ชมรมบ้านธรรมะมสพ การได้เกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐยิ่งนัก เพราะมนุษย์มีโอกาสที่จะได้เจริญกุศลได้ทุกประการ รวมทั้งการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมปัญญาด้วยกัน ขณะนี้แต่ละบุคคลได้ความเป็นมนุษย์แล้ว พระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงก็ยังดำรงอยู่ จึงไม่ควรที่จะประมาทในชีวิต ชีวิตนี้น้อยนัก สั้นนัก รวดเร็วนัก แต่ผู้ประมาทย่อมมองว่ายาวนาน แท้จริงชีวิตเหลือน้อยเต็มทีเปรียบเหมือนกับหยาดน้ำค้างที่อยู่บนยอดหญ้า พอถูกแสงอาทิตย์ก็เหือดแห้งไป เปรียบเหมือนกับรอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำ ย่อมกลับเข้าหากันเร็ว ไม่ตั้งอยู่นาน แล้วชีวิตที่น้อยนี้มีเวลาเพื่อสิ่งใด การไม่ประมาทในการเจริญกุศลประการต่างๆ รวมถึงการอบรมเจริญปัญญา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เป็นผู้รักษาตนให้พ้นจากการตกไปด้วยอำนาจของอกุศล เป็นผู้ทำความเจริญให้กับตนเอง ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทในชีวิต เพื่อเห็นคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งได้อย่างยากแสนยาก ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ ขอเสนอคำว่า อัตตลักขิตะ หมายถึงผู้มีตนอันรักษาแล้ว ผู้รักษาตน คำว่าตนในที่นี้ไม่ใช่ตัวตนจริงๆ แต่เป็นความเกิดขึ้นเป็นไปของธรรมะที่เป็นนามธรรมกับรูปธรรม จึงหมายรู้ว่าเป็นบุคคลแต่ละคน คำว่าผู้มีตนอันรักษาแล้วหรือผู้รักษาตนนั้น เป็นคำที่มีความหมายที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ผู้ที่ประพฤติสุจริต คือประพฤติดีด้วยกาย วาจาและใจ ชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ด้วยการเห็นคุณค่าของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ไม่ทำความเสียหายแก่ตน ด้วยการไม่กระทำบาปกรรมทั้งหลาย นั่นคือการรักษาตนอย่างแท้จริง เป็นการรักษาภายใน ป้องกันไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น แต่ถ้าประพฤติทุจริต คือประพฤติชั่วก็เป็นผู้ไม่รักษาตน ตามข้อความในพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาทวรรค อัตตลักขิตสูตรดังนี้ ก็ชนบางพวกย่อมประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตน ถึงแม้ชนพวกนั้นจะมีพลช้าง พลม้า พลรถ หรือพลเดินเท้าคอยรักษา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าไม่รักษาตน ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายนอก มิใช่เป็นการรักษาภายใน ฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าไม่รักษาตน ส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ถึงแม้ชนพวกนั้นจะไม่มีพลช้าง พลม้า พลรถ หรือพลเดินเท้าคอยรักษา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่ารักษาตน ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายใน มิใช่การรักษาภายนอก ฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูก เห็นถูก ในสิ่งที่มีจริง ตรงตามความเป็นจริง เพราะแต่ละคำที่พระองค์ทรงแสดงเป็นคำจริง เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลให้เข้าใจถึงความเป็นจริง ของสิ่งที่มีจริง ตรงตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ด้วยพระปัญญาอันเกิดจากการตรัสรู้ของพระองค์ เมื่อผู้ศึกษาได้ศึกษาพระธรรมไปตามลำดับ ก็จะเข้าใจว่ามีแต่ธรรมะเท่านั้นที่เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ ไม่มีเรา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตน แม้แต่การสะสมสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ก็เป็นธรรมะที่มีจริง ที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ความเป็นจริงของจิตประการหนึ่งคือ จิตเป็นสภาพธรรมะที่สะสม ดังนั้นจิตจึงสะสมทั้งฝ่ายที่ดีและไม่ดี กล่าวคือสะสมทั้งกุศลและอกุศล ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ในชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคล เมื่ออกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วดับไปก็สะสมสิ่งที่ไม่ดี หรืออกุศลต่อไปอีกในจิตขณะต่อไป แม้ในทางฝ่ายกุศลก็เช่นเดียวกัน เมื่อกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ก็สะสมสิ่งที่เป็นดีในจิตขณะต่อไป โดยไม่ปะปนกัน นี่คือความเป็นจริง การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเพราะผลของกุศลกรรม เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อได้ความเป็นมนุษย์แล้ว ชีวิตยังเป็นอยู่ยาก ต้องประกอบการงานเพื่อความสืบต่อแห่งชีวิตให้เป็นไปอย่างไม่เดือดร้อน และชีวิตก็ไม่ได้ยั่งยืนเลย สั้นมาก ไม่รู้ว่าจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใดด้วย และที่สำคัญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็ที่ภูมิมนุษย์ ภูมิมนุษย์นี้จึงเป็นภูมิที่เอื้ออำนวยต่อการเจริญกุศลได้ทุกๆประการ ทั้งในเรื่องทาน การให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ศีล ความประพฤติที่ดีงาม เว้นจากความประพฤติที่ไม่ดี และภาวนาคือการอบรมเจริญปัญญา มนุษย์แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันไปตามการสะสม แต่ละคนเป็นแต่ละหนึ่งไม่เหมือนกันเลย เป็นความจริงที่ว่าบุคคลใดก็ตามที่ประพฤติทุจริตทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ ขณะนั้นเป็นการกระทำเหตุที่ไม่ดี เป็นอันตรายแล้วในขณะที่กระทำอกุศลกรรม เป็นผู้ไม่รักษาตน เป็นผู้ทำความเสียหายให้แก่ตนเอง ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้ตนเองได้รับผลที่ไม่ดีในภายหน้า โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย นอกจากอกุศลกรรมของตนเองเท่านั้น เพราะเหตุว่าเวลาที่อกุศลกรรมให้ผลนั้น อกุศลวิบากอันเป็นผลของอกุศลกรรม ย่อมเกิดขึ้น เป็นไปตามควรแก่เหตุ ส่วนบุคคลที่ประพฤติสุจริตทั้งทางกาย ทางวาจาและทางใจ เจริญกุศลประการต่างๆ ไม่ได้กระทำสิ่งที่เป็นอันตราย กล่าวคือ อกุศลกรรมทั้งหลายให้กับตนเอง บุคคลประเภทนี้เป็นผู้รักษาตนเอง ทำความดี ทำความเจริญให้กับตนเอง ด้วยการสะสมความดีทั้งหลายในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปัญญา ความเข้าใจถูก เห็นถูก รู้สภาพธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนี้ตามความเป็นจริง ที่จะเป็นเหตุทำให้ออกจากวัฏฏะ ก็เป็นการรักษาตนเองอย่างสูงสุด คือสามารถทำให้พ้นจากกิเลสทั้งปวง ไม่ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอีกในสังสารวัฏ จะเห็นได้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงละเว้นโอกาสที่จะพร่ำสอนเตือนพุทธบริษัทให้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทเลย ถ้ายังมีกิเลสอยู่ ตราบใดที่ยังไม่รู้แจ้งอริยสัจธรรมถึงความเป็นพระอริยบุคคลแล้ว การที่จะไปสู่กำเนิดอื่นนั้นเป็นไปได้มากกว่าการที่จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์ ข้ออุปมาระหว่างฝุ่นที่ปลายเล็บกับพื้นมหาปฐพีนั้นเห็นได้ชัดเจนทีเดียว แต่ละบุคคลก็เห็นฝุ่นที่เล็บทุกวัน แต่ไม่มีใครเตือนให้ได้คิด แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงละเว้นโอกาส แม้แต่การที่จะให้ระลึกด้วยว่าฝุ่นที่เล็บมีน้อยกว่าที่พื้นมหาปฐพี เหมือนกับวันหนึ่งหนึ่งนี้ กุศลกับกิเลสอย่างไหนจะเกิดมากกว่ากัน กิเลสเกิดมากกว่ากุศลอย่างเทียบกันไม่ได้เลย ซึ่งในชีวิตประจำวัน จะเป็นผู้ประมาทไม่ได้เลยทีเดียว พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือเป็นคำสอนที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เพราะเป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อกำจัดข้าศึก คือกิเลส มีโลภะโทสะเป็นต้นได้ ดังนั้นเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้ยากอย่างยิ่งแล้ว ก็ไม่ควรประมาทในชีวิตอันมีประมาณน้อยนี้ ควรเห็นถึงความสำคัญของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ควรที่จะมีการรักษาตนเอง กระทำสิ่งที่ดีให้กับตนเอง ไม่เบียดเบียนตนเอง ทำตนให้คุ้มค่ากับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ด้วยการสะสมความดีประการต่างๆ กล่าวคือฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม อบรมเจริญปัญญา พร้อมทั้งเจริญกุศลทุกประการ สะสมเป็นที่พึ่งให้กับตนเองต่อไป เป็นการรักษาตนเอง คุ้มครองป้องกันไม่ให้ตกไปในทางฝ่ายอกุศล อันเป็นทางเดียวที่จะค่อยๆขัดเกลากิเลสของตนเองให้เบาบางลง จนกว่าจะถึงการดับได้อย่างหมดสิ้นในที่สุด ซึ่งจะต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนานในการอบรมเจริญปัญญา จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อัตตลักขิตะ แปลว่าผู้มีตนอันรักษาแล้ว หรือผู้รักษาตน ชมรมบ้านธรรมะ มสพ สมาชิกเลขที่ แปดหกเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด